สามวิธีปรับดินที่เป็นกรดให้เป็นกลางทำแบบนี้ครับ ดินเป็นกรดทำยังไงดีครับ คุณพี่บันศรีรัตน์ถามเข้ามานะครับ ดินเป็นกรดคือดินยังไงนะครับ ดินเป็นกรดคือดินที่เปรี้ยวนะครับอ่าดินเป็นด่างคือดินที่เค็มนะครับ และดินเป็นกรดครับ เราจะทำยังไงดีครับทำได้สามวิธีครับ ดินเป็นกรดวิธีที่หนึ่งครับ คือใช้ด่างหรือว่าใช้เค็มมาปรับกรดครับ เค็มนะครับ ด่างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างอาทิเช่นนะครับ โดโลไมต์นะครับ อันนี้เค็มนะครับ อันนี้มีความเป็นด่างอยู่ที่สิบนะครับ ประมาณสิบนะครับ เอามาปรับดินที่เป็นกรดครับ แล้วมันจะกลายเป็นกลาง นะครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งครับ หรือบางคนเขาก็ใช้ไคโตซานนะครับ ไคโตซานมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำครับ ไคโตซานก็เป็นด่างเหมือนกันครับ มีค่า พี เอช อยู่ประมาณสิบนะครับ อันนี้นะครับ เอามาปรับกรดนะครับ ถ้ามีความเป็นกรดอยู่ที่ประมาณสามนะครับ ถ้าเราเอาด่างมาสิบนะครับ มันก็จะทำให้ปรับมาอยู่ที่ประมาณห้าหรือหกนะครับ อันนี้มันจะปรับได้นะครับ ใช้โดโลไมต์ใช้ไคโตซานนะครับ ใช้ภูมิไม้ภูมิด้วน นะครับ หรืออ่า ใช้ซิลิคอนซิลิก้านะครับ ถ้าเรามีตังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างแรกคือใช้ด่างมาปรับกรดนะครับ และอย่างที่สองครับ วิธีแก้ดินที่เป็นกรดนะครับ ก็คือ เรา เพิ่มอินทรีย์วัตถุ หรือว่าเพิ่มจุลินทรีย์ดีลงไปในดินครับ เพราะในดินที่เป็นกรดนะครับ จะ ปลดปล่อยธาตุอาหารไม่ได้นะครับ จะปลดปล่อยแร่ธาตุไม่ได้ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือเราเพิ่ม จุลินทรีย์ดี หรือว่าเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงไปในดิน หรือพูดง่ายๆก็คือเติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปเยอะๆนะครับ เติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปครับ แล้วมันจะไปปรับกรดครับ แล้วมันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ดีนะครับ ไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุนะครับทำให้ดินนะครับ จากที่เป็นกรดนะครับ จากที่แน่นๆนะครับ ก็จะกลายเป็นดินที่ หลวมนะครับ มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ มีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีที่สองคือเพิ่ม อินทรีย์วัตถุ หรือว่าเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินนะครับ และวิธีที่สามนะครับคือ ปลูกพืช ตระกูลถั่วคุมดินครับ ปลูกพืชคุมดินครับ ถ้าดินเป็นกรดนะครับ เราหว่านพืชตระกูลถั่วลงไปแล้วครับ เช่น ถั่วเขียว นะครับ ถั่วแดง ถั่วพระ ถั่วปอเทืองนะครับ แล้วเขาให้เขาโตนะครับ แล้วก็ไถกลบนะครับ จะทำให้ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ เพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับทำให้ดิน ปรับจากดินที่เป็นกรดให้มันกลายเป็นกลางครับ และนี่ก็คือสามวิธีด้วยกันนะครับ ที่ช่วยให้เราแก้ดินเป็นกรดได้ครับ